สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีความคืบหน้าอย่างมากเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าวันที่แอดมาถ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสถานีตอนนี้ก็เริ่มมีการติดตั้งบันไดแล้วครับ นอกจากติดตั้งบันไดแล้วนะครับ ก็มีการติดตั้งเสาของตัวหลังคาก็เริ่มมาแล้วครับเพื่อนๆ ส่วนจะเป็นยังไงตามมาชมพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้แอดอยู่ที่บนสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ แต่เป็นของรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ ส่วนที่เราจะมาถ่ายก็อยู่ทางด้านหน้านู่นเลยครับ ก็คือสถานีเดียวกันนะครับ ศูนย์ราชการนนทบุรีเช่นกัน แต่ว่าเป็นของสายสีชมพูครับ ซึ่งตัวสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ ก็ขยับจากตำแหน่งเดิมไปทางทิศตะวันออกครับ ประมาณ 337 เมตร มาอยู่หน้าซอยรัตนาธิเบศร์ซอย 4 ครับ ก็คือซอยที่อยู่ติดกับห้างเอสพลานาดนะครับ ในส่วนของสาเหตุที่ต้องย้ายตำแหน่งที่ตั้งของสถานีนะครับ เพื่อไม่ให้บดบังด้านหน้าอุทยานมงกุฎลมยะสลาน ทั้งนี้จะมีการก่อสร้างทางยกระดับก็คือสกายวอล์คครับ พร้อมระบบติดตั้งทางเดินอัตโนมัติ บนทางเดินยกระดับทั้งขาไปและขากลับ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารครับ ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับ ตอนนี้แอดเดินมาถึงที่ตัวสถานีแล้วครับ เดี๋ยวแอดก็จะเดินขึ้นไปยังบนสะพานลอยด้านหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะไปเก็บภาพบรรยากาศด้านบนให้ชมครับ แอดจำได้ครั้งที่แล้วที่แอดมานะครับ บริเวณนี้จะมีเป็นซุ้มทางเดินกันแดดอยู่เพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ก็ถอดออกไปแล้วครับ ทางด้านนั้นคือจุดที่เราเดินมาครับ ก็คือตรงหน้าอุทยานมงกุฎลมยสลาน ครั้งนี้ที่แอดมาถ่ายก็เจอเจ้าหน้าที่อยู่แต่บริเวณด้านล่างนะครับ ทางด้านบนแอดก็ไม่เห็นเจ้าหน้าที่เลย สำหรับสถานีแห่งนี้นะครับ ก็เป็นสถานีต้นทางของรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อการเดินทางกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ได้นะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าห้างเอสพลานาดแครายครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ และด้านล่างก็คือถนนรัตนาธิเบศร์อำเภอเมืองนนทบุรีครับ ส่วนด้านหน้าคือสี่แยกแครายครับ ถ้าเพื่อนๆตรงไปก็จะไปที่ถนนงามวงวานนะครับ ส่วนถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปที่ปากเกร็ดได้ครับ เลยจากตัวสถานีไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะก็เห็นมีการติดตั้งเป็นคานทางวิ่งเรียกว่ายาวไปเกือบถึงบริเวณแยกแครายแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีเป็นทางเดินฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวแอดเองจะเดินไปถ่ายบริเวณนั้นให้ชมด้วยครับ เพื่อนๆลองสังเกตด้านบนของตัวสถานีนะครับมุมขวาเริ่มมีการนำบันไดมาติดตั้งแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับ เริ่มมีการนำบันไดมาติดตั้งแล้วครับถือว่าคืบหน้าไปก็เร็วพอสมควรนะครับในจุดนี้ถ้าไม่มีการย้ายตำแหน่งที่ตั้งนะครับแอดคิดว่าป่านนี้ตัวสถานีน่าจะคืบหน้าไปเยอะกว่านี้อีกครับ ทางด้านใต้ของตัวสถานีก็มีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างกองอยู่ด้านล่างค่อนข้างเยอะเลยครับ ตอนนี้แอดลงมาอยู่บริเวณหน้าห้างเอสพลานาดแล้วนะครับ ทางด้านนี้ก็เริ่มมีการล้อมพื้นที่ไว้เหมือนกันเพื่อนๆบริเวณหน้าห้างครั้งที่แล้วที่แอดมายังไม่มีการล้อมอะไรนะครับตรงนี้ยังเป็นลานโล่งๆอยู่ เดี๋ยวแอดกำลังจะเดินไปเก็บภาพบริเวณใกล้สี่แยกแครายมาให้ชมครับเพราะว่าทางด้านนั้นก็มีการติดตั้งเป็นคานทางวิ่งนะครับทางด้านหน้าแต่ว่ายังไม่มีเป็นทางเดินฉุกเฉินครับ สำหรับคานทางวิ่งทางด้านบนนะครับเป็นคอนกรีตหล่อสำเร็จรูปครับควบคู่กับการใช้เหล็กหล่อในบางช่วงมีความกว้างอยู่ที่69 เมตรสูง 2 เมตรครับ พอเลยบริเวณนี้ไปนะครับรถไฟฟ้าก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนติวานนท์ไปที่สถานีแครายเป็นสถานีถัดไปครับ แต่ว่าเรากลับมาที่จุดเดิมกันก่อนนะเพื่อนๆมาชมไฮไลท์จุดต่อไปครับที่แอดบอกว่ามีความคืบหน้าเป็นอะไรบ้างมาชมกันต่อครับ ส่วนด้านบนนะครับก็คืออีกหนึ่งจุดที่แอดบอกว่ามีความคืบหน้าครับเพื่อนๆสังเกตนะครับจะเป็นเสานะแล้วก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนตัว Y อันนี้คือเสาที่เป็นตัวหลังคาครับเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่ได้ทำพวกตัวหลังคาอะไรนะตอนนี้เขาเริ่มลงเสาแล้วครับก็เป็นสัญญาณที่ดีแล้วหลังจากที่เขาลงเสาครบทุกต้นแล้วก็ครบทั้งสองฝั่งนะครับก็จะทำตัวหลังคาเชื่อมเข้าหากันครับ ก็จะคล้ายๆกับสถานีรถไฟฟ้าทั่วไปที่เราเห็นกันเลยครับ โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายนี้นะครับ ก็จะเปิดบริการในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ 2566 แต่ว่าก็ยังไม่เปิดตลอดสายนะครับ จะเปิดตั้งแต่สถานีมีนบุรีถึงสถานีหลักสี่ครับ และพอเดือนกรกฎาคมปีหน้านะครับ ก็จะเปิดตลอดสายครับ ในส่วนของส่วนต่อขยายที่เข้าไปในเมืองทองนะครับ ก็จะเปิดในปีพ.ศ. 2568 ครับ ยังไงก็อดใจรออีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้นั่งรถไฟฟ้าสายนี้กันแล้วครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไร รอลุ้นกันได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปแอดขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ